กำลังเติมน้ำมันครับ
ได้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงกันอยู่
เอาเรื่องไง
ฝั่งตรงข้ามมาสองตัวเลยตรงหินนะเห็นปะ
เฮ้ยเดี๋ยวละ
แตก
อุ้ยเอิญเฮีย ไปมุ้ยอะ
ไอ้นี่เหมือนแม่นนะเว้ยเดี๋ยวต้องเจอกูไอ้สัตว์
แม่งเกาะก็ไม่มีกระสุนเขียวเหลือสามสิบนัด เอายังไงเจอเกาะละ พร้อมละ พี่ดิวพี่มือล็อกอยู่แล้วในมือหนึ่ง ล็อกไว้เพื่อนกูเองเฮีย
มีรถมาหลัง
ไม่ได้เก่งฉกาจมากมายอะไรหรอก มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วที่มึงยิงอยู่หลังหินอยู่ในเดิมใช่ไหม
ที่เดิม
เอ้า
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
มันเดินเข้ามาละ
เจ็บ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 
ตายหมดแล้ววะ
หมด
ตาม
น็อกอยู่เลยพี่
ละทีม eliminate ละ
หมดแล้วนี่หมดแล้ว
พี่ผู้หญิงเจ็บอ่ะ
จริง โอเวอร์ตัวตึงอะ
พี่เดียวสิบหกนี้พี่ต้องเข้าบ้านอินฟินเหรอ
ไปทำอะไร
อ้าว
<laughs>
คุณรับสารแบบเดียวกันนะ
ไปทำอะไรอะ ใครยิงใครยิงมาวะ
ที่เดียวชื่นใจไปเอิญไปทำอะไรอ่ะ
อืม งงเลย
มีงานเหรอกูต้องไปทำงานเหรอ
น่าจะมั้ง ไม่น่าจะพี่ไม่ต้องมาทำก็ได้ชิลอยู่แล้วนี่
กู กูต้องมาทำงานเหรอ
เขาไม่เขามีใครแจ้งอะไรกูเลยว่าไปคุยกับใครวะว่าเขามีงาน
ไม่รู้
สิบหกก็อีกสองวันนี่
ไม่รับนะ
หึ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ภารกิจไง เฮ้ยใครมาวะ
เฮ้ยใครยิงรถเรามาวะ
ล่าสุดบนเขานี้มีพี่
Watch out!
เขาเนี้ยผมยิงรถมาระเบิดไว้
โอ้โหมีจริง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 ครับมีจริงครับอ้วน อุ้ย มันรู้จักเราน้อยไปแล้วไง รถกูก็ซิ่งมาก
จริงเว้ย
รถกูบูทจริงหรือเปล่าเนี่ย
แอบบุญแล้ว
เดินไกล
Watch out!
เฮ้ยซ้ายมีเสียงรถซ้ายตัวนึง หลังหิน เนี่ย
Watch out!
ไปเนาะ
รวมมั้ง แฝงขึ้นแฝงขึ้น
Marked a location.
The Infinity ยิงปราปราฮะ เอ้ยมึงมึงร้องเพลงได้ปะเพื่อน กูรู้
อืม
ใช่เหรอมีเพลงด้วยเหรอ
แต่ยิงปราปรา
อ้าวไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามีเพลงไหม
เขาให้มึงไปร้องด้วยนะข้างหน้าน่ะ
ใช่เหรอ
อืม
อืม มันก็ขึ้นเลย Winter Fail to the Phone มันก็ไลแฮนอ่ะ
เดี๋ยวข้าง ฮะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกู ว่ามันไม่ใช่แล้ว
<laughs>
แล้วก็อินฟินโยนปืนทิ้งก่อนนะไปวิ่งต่อย
อืม ไอ้เหี้ยเอิญขึ้นมาเลย บุกโกนใจแค่ feel number one
ว่ามันไม่ใช่แล้วเริ่มมั่วแล้ว
ผมมีน้ำมันสามถังเดี๋ยวฝากเก็บหน่อยผมจะมาขับเองวันเนี้ยตอนเนี้ย ตอนนี้ผม main drive เอง ใช่ครับคือหมายใจแล้วโค้ดผมไม่จำมันจำไม่ได้ว่ามันมันยังใช้ได้อยู่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ ไปแก้ให้
เหิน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 นี่เหินโอเวอร์
อ่าโอเคไม่ไม่ใช่ถ่ายโอเวอร์
มันไม่มีพี่
แอร์ดรอป
พี่ดิวหรือพี่ต้องการ
ครับ ถูกต้องน้องชายพี่ อุ้ยไอ้ดับอ่ะดิ
โอ้โหเข้าทางเข้าทางปืนพี่ผมเลย
มันก็จะ ที่มันก็เกินไปดิทั้งนั้นอะ
โหดเลยเหรอตอนเนี้ย
โคตรอ่ะโคตรโหดอ่ะ
พี่เอิญไม่ใช้ปืนครับพี่เอิญใช้ปากฉลาม ไอเอิญอาจจะถือไม้ครับ
อันนั้นรู้ดี
ไม้โพตัวนี้
รอเพื่อนกลับมารันวงการอยู่เอ้ยไอ้ดอกซ้าย
เก็บทุกกล่องเลยเหรอไปแฟร์กัน
ใครวะ
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้เขากลับมารันวงการ
ลาบเนินเหรอ
PUBG Mobile กันหมดแล้วเนาะ
นี่ฮะ
จริงครับไปกันหน้ารถข้างหน้าหมู่บ้านมีคนมีคนมีคนหมู่บ้านนี้มีคน
เรารักพับจี
โอเคพี่ ถึงไหนอ่ะผมเดินมาขวาละ
ขับมาพี่
มีมี มีคนหมู่บ้านนี้มีคนไอ้เหี้ยมันวิ่งเข้าบ้านขวาเมื่อกี้มีแน่ๆ
อืม
เอารอเอารอเลย
ไปละกูวิ่งนะ
หลอกได้ลง
ผมเชื่อพี่อยู่เนี่ยผมกำลังหา
กูวิ่งนะ นี่ flare ตกข้างหน้าเลย ออกแล้วไปแล้ว
ไม่แต่หมู่บ้านมีคนจริงๆนะเว้ย
ใจ เลี้ยว
ไปแล้ว
ผมไปหาหมู่บ้านเอง
ไม่เป็นไรพี่ทุกคนยังเชื่อพี่อยู่
ผมต้องได้คิวตัวหมู่บ้านแน่นอน
ที่นี่มันเอา
มันวิ่งเข้าบ้านไหนก็คิว
ไม่รู้แต่มันมีคนอ่ะแล้วพอจังหวะรถมันลงเนินกูก็ไม่เห็นแล้วอ่ะ
I need a scope.
ตอนนี้ เพื่อนกูเซิงเลย
I need a scope.
กูกลับไปเอารถให้ดีกว่า กูมา
บ้านนี้มีคน
Watch out!
เห็นปะ คนดู
อุ้ย ตัวเอตัว
อ่ะหลาดเฉย
เหี้ยเป็นไงไอสัตว์ โอ้แล้วก็ของจริงเลยดิ
สไน sniper ตัวตึงนะครับวะ วิ่งหลังมาครับพ่อ
แล้วกูเดินใส่จังหวะนี้
แล้วผมมาด้วย
แล้วหมู่บ้านที่นี่ไม่มีจริงๆเหรอวะมี
ละ หลังไหน
ไม่รู้สักมันมีจริงๆนะเว้ย
เชื่อ แต่ว่ามันอ้อมไปออกยิงผม
ไม่พี่ตอนนี้พี่ใกล้แล้วตอนนี้บ้านพี่คือแกะแกะเพิ่มมาหลายตัวแล้วตอนนี้
อยู่หน้าบ้านผมปะ อยู่ตรงไหนวะ
ใช่ใช่ใช่บ้านนั้นแหละตัวเดียว
มาละ
บ้านนี้
Watch out!
เฮ้ย flare ขึ้นอีกแล้ว
Watch out!
มีหลังยิง
หน้าตัวเดียววะอ๋อเนี่ย
เชี่ยมันทำให้กูรู้สึกแย่เลยนะทำให้กูดูแย่เลย
โอ้โหมันไม่มีของเฮียเลย
ไอตัวนู้นเหรอ
เฮ้ย
มาละ เฮ้ยผมเอารถมาบังครับ
ไหวไหวไหวชิว
ไม่เป็นไรแต่ผมเดินเอามาเลย บ้านบ้านมันอยู่บ้านไกล
บ้านบ้าน เฮ้ย
มีคนอยู่ในข้างหน้ากูนะ แต่กูเอาเองไอ้เหี้ยนะ
มันออกไม่มาวัดกูวะ
โอ้ยไอ้เฮียเนินสองตัว
Marked a location.
เออตรงนี้มีคน
พี่ดิวโดนอ่ะ
เนินเนินนี้เนินนี้เนินนี้
Watch out!
น็อกอีก เนินนี้นะน็อก
Watch out!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
เกินเกินไป
พี่ดิวยิงหมดเลยตัวท้ายอะ
คนดู
หมดแล้วเหรอ ยังที่หนึ่ง
เออตัวนี้ตายเลย
อีกที่หนึ่ง
ไอ้ตีตีบ้านที่พี่ยิงอะ เหลือตีเนินนั้นใช่ป่ะพี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
I need a scope. I need a scope.
กูจะเอาปืนช่องที่นี่ออกไงวะโอ้พี่แต่ไม่เอา อยู่ไหนวะเอิญปิงดิ
โอ้ยหงุดหงิดตัวเองว่ะเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้สัตว์แม่งกูเห็นแล้ว
สี่ปะ เฮ้ย
แม่งไม่อยากเล่นมินิเลย
เฮียโหน็อกว่ะ ดึงได้นะ ต้องมาเล่นฝั่งซ้ายก่อนวะตอนเนี้ยเยอะมาก
Watch out!
มีรถเลย
ผมไปดึงให้เดี๋ยวผมไปดึงให้ มันโดนมันโดนยิงน็อกไปตัวหนึ่ง ลูกกูไปลาดมันมา โอ้
ต้องสมองปีนขวาลูกหนึ่ง
Watch out!
โอ้ยกูยิงตัวเอง ที่โคตรง่ายเลยสัตว์ยิงไม่น็อก
เอ้ยชิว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 พี่
เอาไม่อะไรอยู่กับเอิญอยู่ เทปเทป
ผมขับรถไปฆ่ามันเอง
ทำงานไปเติมยาก่อน
ต้องยิงลงลง
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ลอยน้องกู
คุยมันมาเนินใกล้แล้วไอสัตว์
เพื่อนอีกสามวิ เดินไปด้วย
ทำงาน
ชิวครับชิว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 
ทำยาอยู่
ยาวไปพี่
เอาไปสัตว์ อย่าซ่าอย่าซ่าถิ่น ตรงนี้ถิ่นใครดูด้วย
สี่เมตรจุกจุกจุกดีเฮีย ยี่สิบแล้วอ่ะตอนเนี้ยมันไม่มีที่ให้ไปแล้วหลุดอีกทีนึงก็ไปไกลแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยซ้ายมา
ยิงให้พี่ยิงให้ แต่ไม่ยิงเนินหน้าเราอะ ต้องยัดเนินหน้าปะสมองยัดเดินหน้า
อืม ไอ้เหี้ยซ้ายนี่ทำตัวเป็นเพื่อนเราเลยสัตว์
Marked a location.
ไอ้ตรงนั้นน็อกหนึ่งไอ้ทีมตรงหน้ามึงอะ
อ่ะโอเคกูเดิน
เหลือสองตัว
โดนแล้วโดนโดนดับไปลูกนึง
Marked a location.
ทีมมาทีมมา
ตรงสโมกขึ้นอ่ะ
ผมมาแล้วพี่ผมออกซ้ายแล้ว
ขึ้นขวา
มันไปดึงเพื่อนมันไปดึงเพื่อนอยู่
เปิดบ้านแล้ว
Watch out!
ในนี้มันดึงเพื่อนอยู่ในนี้
ข้างหลังยิงมาไหวเฮีย
เอาอีกหนึ่ง อยู่ในหลุม อ่ะพี่อยู่ในหลุมเนี้ย
Watch out!
ในหลุมในหลุมสโมกด้วยเออ
Marked a location.
มีคนจ้องจะเหยียบมาชาร์จบ้าน
เฮ้ย ขวายิงมา
ขวาเนินใกล้
โอ้ย สัตว์
Very good very good very good
ถึงก่อน
เอาเออกูตกเขาเออ
นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เลย มามาเขียวอ่ะ
ป่าเขียว
มีหนึ่ง อี เอ
ไม่เจอว่ะ
ว่าพี่ต้องเอาสไนเป่ากระบาลมันวะ
เออหาอยู่นะไม่เจอ
ไอ้เหี้ยนี่มันผิวไหวดังสายลมไอ้สัตว์ ถ้าผมเดินไง
ได้หรอกได้เดินเลย
เล่นบนนี้ไหมพี่
ผมจะมาโบรโจ้ยอ่ะ
ไหนวะ มองไม่เห็นอ่ะพี่มองไม่เห็นอ่ะ
ผมต้องเข้าอ่ะ
นั่นน่ะดิ แต่ว่าแต่พี่เลยมันยิงผมได้ไงยังไม่รู้เลย จ้วหลังคาบ้านนี้วะ
ปนเหรอวะ หลังคาปะ น่าจะหลังคาวะ
เหี้ยเจอกอซ่ากู วิมันเน็ตมา เออมันอยู่หลังคาเว้ยว่า ผมเซิร์งมันเอง
มาเรียนนะไอทีม
Marked a location.
ใช่เว้ย หลังคาหลังคา
เขานี้มีปะ
Watch out!
มีตรงที่พลิกเลย
Watch out!
เห็นแล้ว
น็อกหนึ่ง
So good, so good, brother.
ออกสอง
So good. กูไปเอารถดีกว่างั้นนะ
ทำไม่ได้วะ
น็อกสาม
ตามให้
เว อ
So good, so good.
ร์
เฮ้ย เย้เหลือตัวเดียวพี่ดิวเอาพี่ดิวเอาอีกผมว่าตัวเนี้ยจริง
ให้เลยเหรอ
เอาจัดเอาจัด
ให้เลยให้เลยเอาเลยไอเอิญไปพวกเราไปตายกันเถอะ
ไอ้อ่ะพี่ดิวโชว์อ่ะ
เออเออ
ไอ้เหี้ยมันก็มันก็ไม่มีใครไหวกับกูอะดิ
<laughs> พี่ดิวโชว์ แซฟเฟอร์ show time
ตัดไปดิ
หรือเลยหรือหาให้พี่ดิวเลย
ถ้าผมเจอมันเมื่อไหร่ปุ๊บผมพี่ดิวเซิร์งแค่นั้นนะ เฮ้ย
เฮ้ยใครวางระเบิดวะ
เนตเช็คเนตเช็ค
อ๋อ
โอ
เออ้
ย เซนดีซะด้วย
เอานะ
โอ้ยตรงนี้ buggy อะไรเยอะแยะวะพี่
โอ้เป็นกูปาเนี่ยขนาดนี้ไม่กล้าโผล่แล้วแค่นั้นแหละ แล้วต่อให้แบบนี่เลย red dot เอ red dot เลย อะไร red dot แค่นั้นอะ
ลูกใครร้องวะ
สไนอะไรนะ ลูกกูลูกกู
อะไรแบบเอ ดับเบิลยู เอ็ม red dot
กูเคย มันมันมันบอก มันบ่นเฮ้ยเจอเจอแล้วพี่เดียวตรงผมตรงผมว้าวมันเจออะไรยิง ผม
S Y X
ตรงนี้ตรงนี้พี่
โอเค ผมขออนุญาตเลยนะตอนเนี้ย
เออพี่เอาเลยผมว่าพี่ไหว
ดูเลยพอแค่นั้นแหละ นี่ผมนั่งหลังตรงนะเว้ยผมเม้มเลย
เดี๋ยวผมเอาผมเอา
ไอ้อีกทีมมึงจับไปทำแกงดิ ร้องไม่หยุด
เออ
มุมไหนไว้ทีม
น้ำอ้อมันค้างไปแล้วอ๋อยังอยู่
เนี่ยอยู่หน้าพี่นัทเนี่ยผมเอาหมัดต่อยมัน
ใช่เหรอ
หมัดต่อยแม่งเลยสัตว์มันเพี้ยนวันนี้เฮีย
มันต่อยดิมันดมต่อยมันดมต่อย
เออ
หัวหย่งชุนไปด้วยเมื่อกี้
อ่า
สเต็ปสามนะก่อแตกนะเมื่อกี้
ไอ้ที่หรือว่าตอนนี้มันเป็นบอทวะ
เฮ้ยแม่งโคตรเหมือนอะตัวเนี้ยโคตรเหมือนบอทอะมันคือบอทไง ใช่ <laughs> ป่าวะ
ว่าอะไรเป็นตัวที่แอบอยู่ปะ